สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับบุริมที่ช่อง PPA Channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้บุริมก็จะพาพี่น้องเนาะค่ะ มาขูดคล้าจ้ะ พอดีว่าบุริมได้คล้าสดเนาะค่ะพี่น้อง ได้มา 30 กิโลค่ะนี่ อันนี้ก็คือขูดออกจากลำเรียบร้อยแล้วจ้ะ บุริมก็จะพาพี่น้องเนาะค่ะ มาขูดออกให้มันเป็นเส้นบางๆนะคะ แล้วก็จะเอาไปตากแดดจ้ะ ลองเบิ่งว่าคล้าสด 30 กิโลนะคะ ถ้าเป็นคล้าแห้งแล้ว มันจะได้จักกิโลนะคะพี่น้อง ตอนนี้บุริมก็กำลังจะขูดอยู่ค่ะ แล้วก็จะเอาไปตากแห้งเนาะค่ะ มันก็จะเหลือบ่หลายกิโลหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาขูดไส้เขาออกพร้อมเนาะค่ะ ขูดไส้ออกเนี่ยค่ะ ก็จะเคิ่งต่อเคิ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ จาก 30 กิโลก็จะลองมาเบิ่งว่ามันแห้งแล้วมันจะเหลือจักกิโลนะคะ เดี๋ยวบุริมก็จะขูดไส้ก่อนเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะดึงไส้ออกนะคะพี่น้อง ใช้เวลานิดนึงค่ะ หลายอยู่คือกัน นี่ค่ะ ขูดไส้เสร็จแล้วก็ต้องขูดหลังค่ะ แล้วก็ตากแดด 7 มื้อนะจ๊ะ พอมันแห้งแล้วบุริมจะมาชั่งให้พี่น้องเบิ่งว่าคล้า 30 กิโลนี่ เวลาแห้งแล้วจะได้จักกิโลเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเป็นคล้าที่วันแรกเราตากนะคะ ทุกคน เขาจะม้วนๆ เห็นไหมคะ จะม้วนๆ เป็นกลมๆ เข้าไปเลยนะคะ จะเหมือนเข็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะม้วนๆ นะคะนี่ ส่วนวันที่ 2 นะคะ ถ้าเราตากได้ นี่วันที่ 2 เขาก็จะคลายตัวออกมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มคลายตัวออก เนี่ยค่ะ ถ้าวันแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นม้วนๆ วันสองก็เริ่มจะคลายตัว เพราะว่าเราตากหมอกนะคะ การตากหมอกก็ทำให้เขายืดหยุ่นคลายตัวนะคะ พอตากแดด เขาก็จะม้วนๆ เข้าอีกนะคะ เราจะตากหมอกตากแดดอยู่ 7 วันนะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นคล้าวันที่ 1 ที่เราตากแดดนะคะ นี่ ส่วนอีกซีกหนึ่งบุริมตากได้เป็นวันที่ 2 นะคะ เพราะว่าขูดคนละวันนะคะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นตากได้ 2 วันแล้วนะคะ
จ้าพี่น้อง บัดนี้คล้าเฮาก็แห้งแล้วเนาะจ้า บัดนี้บุริมก็จะพามาชั่งเบิ่งว่า พอตะคล้าแห้งแล้วเนี่ย มันจะได้จักกิโลเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาชั่งเบิ่งกันเนาะจ้าว่า มันสิเหลือจักกิโลเนาะ นี่ค่ะ แห้งแล้วจ้า เดี๋ยวบุริมจะพาชั่งเบิ่งเนาะค่ะ เอาใส่ถุงเนาะจ้ะ มันจะสิชั่งง่าย แห้งแล้วก็เบาๆ จ้ะ อย่าคล้าหลายๆ เบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าได้จักกิโลเนาะจ้ะ เบิ่งค่ะ ได้ 2 กิโลค่ะ 2 กิโลกับอีก 1 ขีด จากคล้าสด 30 กิโลนะคะพี่น้อง เบ็ดเสร็จแล้วได้คล้า 2 กิโลหนึ่งจ้า แห้งแล้วเนาะ ป๊าด เฮ็ดซั่วสิแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จาก 30 กิโลเฮ็ดตั้งหลายมื้อเนาะ เหลือ 2 กิโลจ้ะ 2 กิโล 1 ขีด
จ้าพี่น้อง บุริมขูดคล้าสดเนาะจ้ะ 30 กิโล 30 กิโลได้คล้าแห้ง 2 กิโล ก็เท่ากับว่า 15 กิโลคล้าสดเนาะจ้ะ ได้คล้าแห้งกิโลเดียวค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องนำด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย